สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลินะคะ พอดีนะคะวันนี้ได้เจอกับลูกค้าเก่านะคะ ที่เคยใช้บริการอาหารหมูนะคะ แล้วแกก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้นะคะแม่แกไม่ได้เลี้ยงหมูแล้วนะคะ แกเหมายกคอกเลยนะคะ เพราะว่าแกก็บอกว่าแกสู้ไม่ไหวนะคะบ่รู้ว่าค่าหยังเป็นค่าหยังนะคะหมุนอุยปุยเลยหมุนเงินก็บ่ทันอีกนะคะ ยิ่งเลี้ยงก็ยิ่งไปบ่รอดนะคะ พอถึงเวลาที่จะขายนะคะ ทางเขียงก็ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ แม่ก็เลยบอกว่าก็ได้เลี้ยงต่อไปอีก ก็ยิ่งเพิ่มทุนเข้าไปอีกนะคะ เพิ่มทุกคอกเลย แต่ว่าราคาจับนะคะ ก็ยืนที่หกสิบกว่าบาทเอง จะเอาอะไรมาเหลือนะคะ ขาดทุนเกือบทุกคอกนะคะ แม่แกก็บอกว่าแกไม่ไหวนะคะ ก็เลยขายยกคอกเลย อันนี้นะคะความในใจของคนที่เลี้ยงหมูณตอนนี้นะคะ ที่มาเจอกันในร้านน้ำหมู่บ้านนะคะ แค่เวลาแป๊บๆเองนะคะ ก็พอเข้าใจสถานการณ์ณเวลานี้นะคะ ถึงว่าตัวเองจะเป็นช่วงที่พักร่างกายอยู่ก็เถอะนะคะ ก็ติดตามข่าวสารตลอดนะคะ เรื่องของการเลี้ยงหมูปัญหาเลี้ยงหมูต่างๆนะคะ ก็ติดตามตลอดนะคะ หลายคนนะคะก็บ่นเรื่องราคา ปัญหาการจัดการหรือการเลี้ยงของเรานะคะ ภายในฟาร์มตัวเองนั่นแหละค่ะ บางครั้งนะคะ บางคนก็เจอเคสยากๆเข้าไปนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ก็ไม่ไหวก็มีนะคะ และอย่าคิดนะคะว่าแค่เลี้ยงหมูขายจะไปยากอะไร อย่าพูดคำนี้เด็ดขาดนะคะ เหมือนมันเป็นคำต้องห้ามเลยนะคะ พอพูดปุ๊บนะคะ เจอปั๊บปวดหัวตุบๆเลยนะคะ อย่างเคสแม่คนนี้นะคะ ที่เจอกันที่ร้านน้ำนะคะ แรกเริ่มเดิมทีนะคะ แกก็เลี้ยงแบบซื้อลูกหมูมาขุนนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับขยายโดยการ เลี้ยงแม่พันธุ์แล้วก็ต่อด้วยพ่อพันธุ์นะคะ ประมาณว่าที่นี่รับจบครบทุกอย่างนะคะ แต่ว่าแม่แกก็ลืมไปนะคะว่าการเลี้ยงหมูขุนกับการเลี้ยงหมูพ่อแม่พันธุ์มันแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวพอดีแม่แม่พันธุ์ป่วยพ่อพันธุ์ป่วยเป็นนั่นนี่นะคะ แกก็ไม่รู้นะคะ และอีกอย่างคือแกฉีดยาไม่เป็นด้วยนะคะ ป่วยที่นะคะก็ให้คนที่รู้จักนะคะ แล้วก็พอที่จะฉีดยารักษาได้นะคะ ก็มาฉีดให้ แต่เขาฉีดอะไรให้นะคะ ก็ไม่เคยถามนะคะ บอกแค่อาการที่ตัวเองเจอนะคะ ให้เขาฟัง หลายคนในเขตพื้นที่นี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันจริงๆค่ะ นี่คืออีกปัญหานะคะที่แม่แกไปต่อไม่ไหวนะคะ เพราะว่าทำเองไม่ได้นะคะ และคอยพึ่งพาคนอื่นตลอดนะคะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะ เพราะเรานะคะจะให้เขามาดูแลฟรีๆนะคะ มันยากมากนะคะ แต่ว่าจะว่าไปว่าไม่มีก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะ มาริก็เคยทำนะคะ ดูแลฟรีนะคะสำหรับลูกค้าที่กินอาหารแบรนด์ที่ตัวเองจำหน่ายอยู่นะคะ บอกตรงๆนะคะ แทบไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะนำส่วนที่เป็นกำไรของ หัวอาหารนะคะ ที่เราจำหน่ายมาซื้อยารักษาเอง แล้วก็และไม่มีค่าบวกเพิ่มในการเดินทางไปด้วยนะคะ คือทุกอย่างฟรีนะคะ บางคนก็บอกว่าดีนะคะ บางคนนะคะก็ว่าให้เราไม่ดีเท่าไหร่เลยด้วยคำพูดนะคะ มันเลยทำให้เรานะคะ drop ๆลงมานะคะ ในส่วนการให้บริการส่วนนี้ไปนะคะ และอีกอย่างนะคะ คือแต่ก่อนนะคะ ราคาหมูดีกว่านี้เยอะมากนะคะ เลยทำให้หลายๆคนนะคะ ไปต่อได้อยู่นะคะ ถึงจะได้ไม่มากก็เถอะนะคะ และช่วงนั้นนะคะรายใหม่ๆนะคะ ที่อยากเลี้ยงหมูกันอ่ะ มีเยอะมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นราคาดี คนนั้นเลี้ยง คนนี้เลี้ยงแล้วได้ตังค์อย่างเงี้ยนะคะ ก็แห่กันเลี้ยงใหญ่เลยนะคะ บัดนี้ตลาดอั้นค่ะ ราคาตกนะคะ พากันเซ้ากันเป็นแถว คอกหมูลางนะคะ เพียบเลยค่ะ แถวบ้านของมะลินะคะ อย่างร้านค้านะคะ ก็พลอยเงียบไปด้วยนะคะ เอาจริงๆนะคะ มันก็มีผลกระทบกันทุกฝ่ายนะคะ อย่างคนเลี้ยงนะคะ เจอปัญหาที่ราคาตกต่ำ ก็อยากได้อาหารที่ดีราคาถูกนะคะ ก็บ่นให้ทางร้านกับทางเขียงนะคะ ส่วนร้านค้านะคะ เจอราคาจับที่ต่ำนะคะ ลูกค้านะคะ ก็สั่งอาหารน้อยลงนะคะ ก็บ่นให้กับเขียงแล้วก็บริษัทที่ตัวเองนำอาหารมาจำหน่ายนะคะแต่ในส่วนของเขียงนะคะ ก็บ่นขายเนื้อยากนะคะ สู้แบบช็อปไม่ไหวนะคะ วันหนึ่งนะคะ หมูหนึ่งตัวขาย หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หรืออาจจะถึง สาม วันด้วยซ้ำนะคะ เห็นไหมคะว่าแต่ละฝ่ายนะคะ ก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ หากอยากช่วยเหลือกันนะคะ ก็หันมาบริโภคเนื้อสดตามท้องตลาดกันนะคะ อาจจะราคาสูงกว่าช็อปไปหน่อยนะคะ แต่ว่าสดแล้วก็อร่อยกว่าแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเสียงของคนเลี้ยงหมูนะคะ ที่ไปต่อไม่ไหวนะคะ จนได้ล้มเลิกกิจการไปนะคะ ฟังแล้วคนที่เลี้ยงอยู่ก็อย่าเพิ่งท้อแท้กันนะคะ ก็ค่อยๆหาวิธีปรับตัวนะคะ เพื่อความอยู่รอดของเราต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนที่เลี้ยงหมูนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ หากชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้กับมะลิด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ